สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป แรนดอม ในหัวข้อที่ว่า คนที่เขาเลิกลากับเราไป เขามีโอกาสที่จะกลับมาไหมนะคะ คนที่เลิกลากันไปมีโอกาสที่จะกลับมาไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนเลยนะคะ เราขอเช็คพลังงานตัวตนของคุณและของเขากันก่อนเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้ อ่า Three of Swords นะคะ ในตรงนี้เนาะ Three of Swords ในตรงนี้นะคะ บ่งบอกถึงชาวราศีตุลหรือชาววันเสาร์ได้นะคะ ในตรงนี้เนาะ เราก็ อ่า เป็น Ace of Pentacles นะคะ เป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็เป็น The Wheel of Fortune เป็นชาววันพฤหัสได้นะคะ แล้วก็มี อ่า Six of Cups นะคะ ในตรงนี้เนาะ บ่งบอกถึงชาววัน อ่า ชาววันอาทิตย์นะคะ หรือชาวราศีพฤษภได้นะคะ ในตรงนี้เนาะ อีกใบหนึ่งนะคะ ในตรงนี้นะคะ บ่งบอกถึงชาวธาตุดินนะคะ Knight of Pentacles นะคะ บ่งบอกถึงชาวพฤษภกันมังกรนะคะ ในตรงนี้เนาะ ในตรงนี้นะคะ เรามองเห็นถึง พลังงานในตรงนี้นะคะ ยังมีความเจ็บปวดใจอยู่ แล้วก็มีความคิดที่อยากจะริเริ่มมีความต้องการอยากจะกลับมา แล้วก็ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่กินกันนานแล้วในตรงนี้นะคะ อยู่กันมาเนิ่นนานรู้จักกันมานานพอสมควรแล้วในตรงนี้ มีความรู้สึกเหมือนกับว่าผูกพันกันนะคะ ผูกพันกันอยากจะกลับมาในบางเคสในบางกรณีนะคะ มีความผูกพันกัน มีความอยากจะกลับมา มีการอยากจะเริ่มต้นในตรงนี้อาจจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ หรืออาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ไปเลยนะคะ เพราะในตรงนี้บ่งบอกถึงการที่ ที่การอยากจะกลับมาหรือการที่อยากจะแก้ไขความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ที่มีระยะ ระยะอยู่ระยะหนึ่งในตรงนี้นะคะ มีความนาน มีความสนิท มีความ อ่า เหมือนกับสามารถที่แบบเขาเรียกว่าผูกพันกันแล้วในตรงนี้นะคะ แต่ว่ามีเหตุมีประเด็นที่ทำให้ต้อง อ่า จากลาหรือเจ็บปวดใจกันในตรงนี้เกิดขึ้น จึงในบางเคสในบางกรณีจึงอยากที่จะกลับมา เพราะยังผูกพันยังรู้สึกดีอยู่ในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ในบางเคสในบางกรณีอาจจะเจ็บอยู่นั่นเองนะ แต่ว่าอาจจะเจ็บจนไม่อยากที่จะให้อภัย จนไม่สามารถที่จะกลับมาหรือไม่สามารถที่จะมองหน้ากันติดแล้วในตรงนี้ แต่ยังมีความผูกพันอยู่ แต่จำต้องเริ่มต้นใหม่ในตรงนี้ก็เป็นได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า อ่า คุณและเขานั้นพบเจออะไรกันมานะคะ คุณและเขาพบเจออะไรกันมา Ace of Cups นะคะ แล้วก็ อ่า Four of Swords แล้วก็ Five of Pentacles The Moon นะคะ แล้วก็ Seven of Pentacles นะคะ ในตรงนี้บ่งบอกถึงการที่ว่าคุณนั้น พบเจอความเติมเต็มนะคะ คือเติมเต็มแล้วก็มีความคิดที่ว่าต้องการให้คนคนนี้แหละ อยู่กินกับฉันไปจนถึง อ่า บั้นปลายชีวิตสุดท้าย วินาทีสุดท้ายของชีวิตในตรงนี้นะคะ มีความคาดหวังแบบนั้น แต่มีความ มีความนิ่งเข้ามา มีความนิ่งเข้ามา แล้วความนิ่งเนี้ยทำให้คุณนั้นรู้สึกขาด รู้สึก ไม่ได้ถูกรับการดูแลเอาใจใส่ แล้วคุณก็มีความคิดเยอะคิดมากกับการกระทำของเขา หรือพูดง่ายๆว่าเขานั้นมี มีความเปลี่ยนไปจากที่เขานั้นเคยเติมเต็มเคยให้คุณในตรงนี้ เขานิ่งไป เขาหายไป ในตรงนี้เขาก็เลยทำให้คุณนั้นมีความกังวลกระวายใจ แล้วก็มีความรู้สึกที่ คิดเยอะคิดมาก กับการกระทำที่เปลี่ยนแปลงไปใน ในตรงนี้ของเขานะคะ นี่คือสิ่งที่คุณนั้นได้พบเจอนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า สถานการณ์ ที่ควรที่จะเป็นในความสัมพันธ์นี้คืออะไร สถานการณ์ปัจจุบันที่คุณนั้นเผชิญอยู่ในตอนนี้นั่นก็คือปัญหา Seven of Swords นะคะ แล้วก็อ่า Three of Pentacles แล้วก็ Ace of Swords Five of Swords อ่า Ten of Pentacles สิ่งที่คุณนั้นเผชิญอยู่ณปัจจุบันในตอนนี้นั่นก็คือปัญหา ปัญหาคือการที่คุณนั้นอยากจะพูดคุยแต่คุณนั้นพูดคุยไม่ได้ คุณจึงได้มีสถานการณ์มีเหตุการณ์ที่จำต้องตัดสินใจไม่เอาแล้ว นะคะ ไม่เอาแล้วดีกว่า ในเมื่อพูดคุยไม่ได้ สื่อสารไม่ได้ เคลียร์ไม่ได้ในตรงนี้ คุณก็เลยตัดความสัมพันธ์นี้ออก ตัดจบ คุณทำอะไรไม่ได้ในตรงนี้ คุณก็เลยเลือกที่จะตัดแล้วก็ move on นั่นเอง นะคะ นี่คือสถานการณ์ที่เรานั้นมองเห็นเนาะ ใน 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 ในบางเคสในบางกรณีที่เรามองเห็นในตรงนี้ แต่ในบางเคสในบางกรณีนั้นก็คืออาจจะเป็นคำพูดการสื่อสารในตรงนี้ที่อาจทำร้ายจิตใจ ทำร้ายจิตใจคุณ แต่คุณก็พร้อมที่จะให้อภัยนะในตรงนี้นะคะ ถึงแม้ว่าคำพูดนี้จะทำให้คุณนั้นเจ็บปวดก็ตาม แต่คุณก็พร้อมเลือกที่จะให้อภัยอยู่เสมอๆในตรงนี้นะคะ ในบางเคสในบางกรณี แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วในตรงนี้ คุณพร้อมที่จะ ให้การแก้ไข หรือให้การเหมือนกับ เป็นลักษณะว่าให้โอกาส แล้วก็ให้เขานั้นแก้ไขปรับปรุงตัว แล้วก็ให้เขานั้นปรับเปลี่ยนตัวเองสมัย แก้ไขใหม่ในตรงนี้อยู่เสมอนั่นเองนะคะ ที่เรามองเห็นในตรงนี้ และเราก็มองเห็นถึงว่าคุณมีความคาดหวังในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ว่าจะมีโอกาสที่จะได้รับการแก้ไขแล้วก็กลับมาคืนดีกันได้ในตรงนี้นะคะ คุณมีความหวังแบบนั้น และแนวโน้มความสัมพันธ์ในครั้งนี้ล่ะคะ Judgment Knight of Wands The High Priestess Page of Wands The World นะคะ เรามองเห็นถึงการที่ว่า อ่า แนวโน้มนะคะ มีการที่จะได้เจรจา จะได้มีการตัดสิน จะได้มีความชัดเจนกันเกิดขึ้น ในสิ่งที่คุณนั้นรอคอยจะประจักษ์ ความจริงจะถูกเปิดเผย ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกคลี่คลาย สิ่งที่คุณนั้นกังวล หรือสิ่งที่คุณคิดอยู่ในตรงนี้นั้นจะเป็นไปในทิศทางที่ยุติธรรม หรือเป็นไปในทิศทางที่ดี ขอแค่ให้คุณนั้นพยายามที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองแก้ไขหรือยอมรับตนเองให้ได้ หรือยอมรับสถานการณ์นี้ให้ได้ หรือพยายามอย่าคิดเยอะคิดมากในตรงนี้นะคะ เพราะว่ามีแนวโน้มที่คุณนั้นจะคิดเยอะคิดมาก และคุณก็มีความรู้สึกว่าความยากนั้นบังเกิดกับสถานการณ์นี้ คุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่าฉันอยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคลี่คลาย อยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นชัดเจน อยากจะให้เขานั้นพูดอะไรบางอย่าง อยากจะถาม อยากจะรู้คำตอบ อยากจะได้คำตอบในตรงนี้ แต่คุณก็บอกว่าไม่น่าได้ บางเคสในบางกรณีอาจจะบล็อกกัน อาจจะปิดกั้นกัน ในตรงนี้ก็เลยมองเห็นถึงการยาก ที่จะติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยหรือพบเจอในตรงนี้ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรนะคะ เรามองเห็นถึงการเฝ้ารอคอย มีโอกาสที่คุณนั้นยังคงรอคอยเขาอยู่ รอคอยการกลับมาของเขา รอคอยกลับมาคืนดีกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่ อ่า อยู่ห่างไกลกัน หรือเพิ่งห่างออกจากกัน หรือเพิ่งหายกันไปในตรงนี้นะคะ เป็นในลักษณะที่คุณนั้นยังคิดถึงเขาอยู่ ยังมีความพยายามที่ยังต้องการเขาอยู่ในตรงนี้ ยังไม่สามารถที่จะตัดเขาได้นะคะ ในสถานการณ์พลังงานนี้นะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์ที่จะเป็นนับจากนี้นะคะ จะเป็นไปนับจากนี้ตาม topic เลยนะคะว่าคนที่เพิ่งเลิกลาจากคุณไปหรือเพิ่งหายไปจากคุณในตรงนี้นะคะ เขามีโอกาสที่จะกลับมาไหมนะคะได้ Seven of Pentacles ได้ Five of Cups ได้ The Devil Six of Wands อ่า King of Pentacles นะคะ ในตรงนี้นะคะ บ่งบอกถึงการที่ว่า สิ่งที่ตาม topic เลยนะคะ ในตรงนี้เนาะว่าคนที่เขานั้นห่างหายไปในตรงนี้ จะมีโอกาสกลับมาไหม เรามองว่า ในบางเคส ในบางเคสไม่กลับ บางเคสกลับ นะคะ แต่ว่า ติดอยู่ตรงที่ว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในตรงนี้เขาไม่ให้อภัยตนเองสำหรับผู้ที่ไม่กลับนะคะในตรงนี้เนาะ เพราะเรามองเห็นถึงพลังงานที่มีความคิดที่อยากจะกลับทั้งสองฝั่ง อยากจะกลับอยากจะมาคืนดี แต่ว่าในกรณีแต่ในตรงนี้นะคะ ในบางเคสเนาะในตรงนี้ก็คือแตกต่างกันออกไปก็คือ เรามองเห็นถึงการที่ว่าเขาคิดที่อยากจะกลับมา แต่ในกรณีแรกเลยในตรงนี้กรณีแรกกรณีที่หนึ่งก็คือการที่เขานั้น เฝ้าดูสังเกตการณ์หรือทบทวนไตร่ตรองเรื่องราวต่างๆ สถานการณ์ต่างๆ เขาไม่ให้อภัยตนเอง หรือเขาคิดว่าคุณนั้นไม่น่าที่จะให้อภัยเขา เขาจึงได้เลือกที่จะ ไม่กลับมา แต่ในบางเคสในบางกรณีที่ได้กลับมาในตรงนี้ได้มีการแก้ไข และมีการปรับปรุง มีการเปลี่ยนแปลงตนเองให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ตามบทบาทที่ของ The Devil นั้นได้ควบคุมไว้นะคะ ก็คือ The Devil ในตรงนี้มีความชื่นชอบ ลุ่มหลง มีการกลับมา มีการพบเจอ มีการที่อยากจะเป็นกันและกันอยู่ในตรงนี้นะคะ แต่ในบางเคสในบางกรณีไม่ให้อภัยมองหน้ากันไม่ติดแล้วในตรงนี้นะคะ ก็เลยเลือกที่จะไม่กลับมาทั้งๆที่ยังรู้สึกดีอยู่ในตรงนี้นั่นเอง แต่ในบางเคสในบางกรณีคือยังรู้สึกดีอยู่จึงจะจึงจำยอมนะคะ จึงจำยอมที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือนิสัยหรือการกระทำต่างๆ ที่ก่อให้เกิดปัญหาหรือการเลิกลากันไปในตรงนี้นะคะนะคะ ในตรงนี้เนาะอืมนั่นนั่นนั่นก็คือสถานการณ์ที่ The Devil ในตรงนี้ควบคุม ทั้งสองสถานการณ์นี้นั่นเอง มีโอกาสกลับมาแล้วก็มีโอกาสที่จะไม่กลับมา แต่ไม่ว่าจะอย่างไรนะคะ ก็คือเขานั้นรู้สึกดีกับคุณ เขารู้สึกดี แต่กลัวหรือเกรงว่าคุณนั้นจะปฏิเสธ เขาก็เลยไม่กล้ากลับมา แล้วก็ไม่ให้อภัยตนเองจึงไม่กลับมานะคะ แล้วก็มีโอกาสที่เขานั้นจะปรับเปลี่ยนแก้ไขตัวตนให้ดี แต่ว่าจะมีการกลับมาอย่างแน่นอน มีการกลับมา แล้วก็มีการแก้ไขเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ จะมีทั้งสองกรณีสองเคสนะคะในตรงนี้เนาะ แล้วเรามาดูกันนะคะคำแนะนำ นะคะ ในเมื่อมีสองเคสเราจะเปิดคำแนะนำให้สองเคสเลยนะคะ คำแนะนำของคุณนะคะ ในฝั่งที่เขาไม่กลับมาไม่ว่าจะเป็นการไม่ให้อภัยหรือกลัวว่าคุณนั้นจะปฏิเสธในตรงนี้นั้นควรที่จะมีการสื่อสาร ควรที่จะมีการพูดคุยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในทางเขาทักแชทมาก่อน หรือคุณจะทักไปก่อนในตรงนี้ก็ตามนะคะ ควรที่จะมีการเปิดใจพูดคุยสื่อสารกันนะคะ ส่วนในฝั่งของบุคคลที่มีการกลับมาแล้วก็มีการแก้ไขเพื่อให้ก่อเกิดสถานการณ์ที่ดียิ่งขึ้นในตรงนี้นั้น มีโอกาสตั้งครรภ์ นะคะ มีโอกาสตั้งครรภ์หรือมีบุตรร่วมกันในตรงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะมีความสุขร่วมกัน ร่วมร่วมกันเป็นอย่างดีนั่นในตรงนี้นั่นเองนะคะ เพราะว่าเสน่หาอยู่ตรงนี้นะคะ ความสุขอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมีโอกาสที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะสำหรับเคสที่มีคนกลับมาในตรงนี้นะคะ มีมีสถานการณ์ที่เหตุการณ์ที่เขานั้นกลับมาแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขตัวตนในตรงนี้จะมีความพึงพอใจและความสุข มีเกณฑ์การที่จะตั้งครรภ์กันได้ในตรงนี้นะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าไพ่โซนจิตวิญญาณกำลังจะมาบอกมาเตือนอะไรกับคุณนะ Sensitivity นะคะ แล้วก็ Awakening Let's go นะคะ ในตรงนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความ sensitive จะมีความอ่อนไหว แต่ไม่ว่าจะอย่างไร คุณจะมองเห็นความจริง แล้วคุณจะตื่นรู้ แล้วคุณจะยอมรับได้มากขึ้น แล้วก็จะมีการเดินหน้า ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่กลับมา คุณก็พร้อมที่จะเดินหน้า ในเมื่อคุณรอเขาไม่กลับ คุณก็พร้อมที่จะ move on แต่ส่วนที่ในพลังงานที่มีการกลับมา มีการแก้ไข และก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในตรงนี้นะคะ ก็มีการพัฒนาความสัมพันธ์เกิดขึ้น เป็นไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าไพ่ Romance Angel กำลังจะมาบอกอะไรกับคุณนะ Attraction นะคะ Attraction ในตรงนี้นะคะ บ่งบอกถึงแรงดึงดูดเนาะ ในตรงนี้นะคะ ก็คือแรงดึงดูดเสน่หา หรือสิ่งที่ต้องการ แล้วก็ Religious X นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไปในตรงนี้อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย อาจจะมีความต่าง อาจจะต้องมีการปรับ อาจจะต้องมีความเข้าใจเพื่อให้ก่อเกิดความ อ่า attraction ในตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ Trust นะคะ จงเชื่อนะคะว่าสิ่งเหล่านี้หรือพลังงานนี้นั้นเป็นไปได้หรือเป็นไปจริง เป็นจริงได้ แล้วก็จงพึงพอใจกับสิ่งที่มี สิ่งที่เป็นนะคะ แล้วก็ New Love นะคะ ในบางเคสในบางกรณีนะ มีโอกาสหรือมีเกณฑ์การที่จะได้เริ่มต้นกับพลังงานใหม่ หรือความรักใหม่เป็น New Love ในตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าแรงดึงดูดในตรงนี้จะดึงดูดให้คุณนั้นนำพาไปสู่สิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะในเคสที่ไม่กลับมาหรือไม่มีการที่จะมาขอคืนดีกันในตรงนี้ก็จะเป็นการ อ่า move on เพื่อที่จะไปเจอ new love ในตรงนี้นะคะ ส่วนคนที่กลับมาในตรงนี้ก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะมีความเชื่อหรือศรัทธาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง มีการให้โอกาส มีการให้อภัยกันเกิดขึ้น แล้วก็มีความพึงพอใจในกันและกันมากยิ่งขึ้น ในตรงนี้กับความสัมพันธ์ที่เขานั้นกลับมาเป็นความสัมพันธ์ใหม่กับคนเก่าๆในตรงนี้นะคะ เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเรามองเห็นถึงการที่ว่า คนที่ไม่กลับมามีโอกาสพบเจอคนใหม่ และส่วนคนที่กลับมาในตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะสร้างสรรค์ความสัมพันธ์เดิม ให้ดียิ่งกว่า หรือเป็นเป็นความสัมพันธ์ใหม่กับคนเก่าในตรงนี้นั่นเองนะคะ เป็นพลังงานประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะคำทำนายก็มีเพียงเท่านี้ ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม และเป็นพลัง และเป็นกำลังใจ เป็นพลังงานบวกให้แก่กันในตรงนี้ เพื่อเป็นการเติมเต็มให้กันและกัน แล้วก็สามารถคอมเมนต์ให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ความสุขของทุกคนคือความสำเร็จของเรานะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ